ส่งงานครับ Altis ปี สองพันสิบสี่ นะฮะ คันนี้เครื่องพันแปดนะครับ ล้อเดิมท่อเดิมโรงงานนะฮะ คันนี้นี่แบบนะครับ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ อืม ก็ตามสไตล์โตโยต้านะฮะ หนาท่วมทุ่งนะครับ หนากว่ารถเทอร์โบอีกนะฮะ <laughs> อ่ะ ก็จัดการได้ใหม่นะครับ จูน torque เกียร์ จูนคันเร่ง ปลดหน่วงปลดให้ครบหมดนะฮะ น้ำมันองศาไฟครบนะฮะ อ่ะ ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะฮะ เอ เอฟ ไว Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะจ๊ะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ มา เดี๋ยว speed test นะครับ รอ พี เอ็ม บี แป๊บหนึ่งนะฮะ คันนี้ก็เพิ่ม อ่า ล้างหัวฉีด ล้างลิ้นปีกนะครับ ล้าง แอร์โฟร์ ครบทุกระบบแล้วก็มีเปลี่ยนหัวเทียนด้วยนะครับ เอ็น จี เค Ruthenium เอช เอ็กซ์ นะครับ ของแท้นะฮะ ใช้งานได้แสนสองหมื่นกิโลนะฮะ มา speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะครับ ล้อเดิม ท่อเดิม โรงงานนะฮะ อ่ะ อ่ะ ติดเบรกมือ เอาไป ไปกันใหญ่เลยโคตรเอา ไปยาวไป โอ้ โคตรเอาอะเครื่องพันแปด ผมขับ เอฟ ดี พันแปด แต่ยังว่าเทคโนโลยีไม่เหมือนกันนะ เกียร์คนละตัว ผมว่าอันนี้แม่งจี๊ดกว่าเยอะเลย อ่ะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Toyota Altis ปี สองพันสิบสี่ สิบห้า จูนได้นะครับ สิบหก เอามาเช็คก่อนนะครับ เช็คไฟล์ก่อน ถ้าเป็นตัว เอ็ม ซี แล้วก็จบข่าวนะฮะ เพราะส่วนใหญ่ตั้งแต่ สิบหก ผมจะไม่รับเลยนะครับ เพราะไม่มีไฟล์ให้ทำเลยทุกรุ่นนะฮะ ผมจะรับ Toyota อยู่ปี ศูนย์เจ็ด ถึงปี สิบห้า นะครับ โอเค ผมรับจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะฮะ ก็จูนให้เต็มระบบทุกอย่างนะครับ แล้วก็หน้าอู่ผมอยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะฮะ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่ที่คลองเจ็ดรับทำหน้าบ้านตัวเองนะฮะ รับเฉพาะงานจูนอย่างเดียว นัดวันเวลาเหมือนกันทั้งสองที่นะครับ แล้วก็ติดตามได้ทั้งสี่ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะฮะ TikTok ไม่ค่อยอัพเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเข้าทีนึงก็เหมือนโทรศัพท์จะระเบิด <laughs> อ่ะ แล้วก็ทั้งสี่ช่องทาง ผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็แอดไลน์ได้เลยนะฮะ โอเค ก็ส่งงานฮะสำหรับ Altis สองพันสิบสี่ remap น้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ ขอบคุณครับ